สวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้นะครับผมมีแอปดีๆมาแนะนำนะครับ เป็นแอปที่เอาไว้ใช้บอกเวลาเนาะ เวลาแบบทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือทุกๆชั่วโมงนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อน iOS สิบห้า นะครับ เราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Chime กันเนาะสำหรับคนที่แบบเคยใช้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราอัปเดตเป็น iOS สิบห้า แล้วเนี่ย ตัวแอป Chime นะครับ หรือพวก Hourly Chime
Nine fifty-one. One notification.
ทั้งหลายแหล่นะครับ มันจะ
Nine fifty. Speech off.
มันจะไม่อ่านนะครับ มันจะไม่ดังนะครับ มันจะแบบน่าจะมีปัญหากับเรื่อง เอ พี ไอ ข้างหลังนะครับ ทีนี้ก็เลย เอ่อ เมื่อสักสักช่วง สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปเจอเพื่อนนะครับ แล้วก็เขามีแอปตัวหนึ่งแนะนำมานะครับ ซึ่งแอปตัวนี้มันก็เป็น Chime เหมือนกันนะครับ เอ่อ C H I M E นะครับ แต่ว่าตัวนี้เติม S นะครับ ก็จะเป็น Chimes นะครับ ก็คือเป็นแอปที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถรันตอนนี้สามารถใช้ได้เนาะ สามารถใช้บน iOS สิบห้า ได้ แล้วก็สามารถบอกเวลาได้ แต่ว่าหลายๆคนนะครับ มีปัญหาเรื่องการตั้งค่าเนาะ เวลาผมแจกแอปตัวนี้ไปให้ใช้กันนะครับ แบบหมายถึงว่าแบบบอกต่อๆกันอะไรเงี้ยครับ ก็จะถามกันว่าตั้งค่ายังไงนะครับ ซึ่งการตั้งค่ามันค่อนข้างจะอธิบายยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมากเนาะ เราสามารถตั้งกันได้นะครับ ก็คือมันจะเหนื่อยๆหน่อยเนาะ โอเค ผมจะพาไปที่ เอ่อ ผมจะไม่ไม่พาไปโหลดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับ download ไว้ให้ใน description ของคลิปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปลดล็อก iPhone ขึ้นมา ได้ยินเสียงกันเนาะ
Speech on. Twit. Press home to open.
โอเคครับ
Page seven of seven.
เอ่อ ผมจะไปหน้าแอปเลยเนาะ
Adjustable.
อันนี้สมมติว่าทุกคนโหลดมาแล้วแล้วกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้โหลดเนาะ ก็ไปโหลดซะนะครับ เอ่อ เขียนว่า C H I M E S นะครับ Chimes นะครับ แต่ถ้าไม่เจอ เอ่อ ให้กดจาก เอ่อ จากลิงก์ใน description นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้เนาะ
Showing app library. App, search, suggestion, me home, setting, phone, recent, I, chime, I, chimes, I robot, chimes.
นั่นนะครับ โอเค อันนี้นะครับ Chimes นะครับ ผมจะเข้า Chimes เลยนะครับ
Chimes, config, button.
โอเค สำหรับใครที่เพิ่ง download มานะครับ ครั้งแรกที่เข้ามาเนาะ เอ่อ มันจะมี permission อันหนึ่งที่ให้เราต้องกด เอ่อ เอ่อ permission setting นะครับ
Default group.
มันจะขึ้นอยู่ตรงกลางๆหน้าจอเนาะ ลองแตะดูมันจะบอกว่า Chimes need permission นะครับ ให้เรากดตรง setting เนาะ กดปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาว่า Chime would you like set notification ตึ๊ดๆๆเนี่ยนะครับ แล้วกด allow ไปเนาะ พอ allow ปุ๊บ ทีเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าปกติแบบนี้นะครับ
Time report, add reminder, default group.
โอเค ให้เรามาโฟกัสที่ซ้ายสุดของหน้าจอนะครับ
Edit chime, config,
อ่ามันมีคำว่า
button.
config นะครับ ให้เรา double tap ตรง config ครับ
Config. Close, button.
โอเค ตรง config เนี่ย มันจะมี
Config, notification enable, switch button, on.
ให้ทุกคนลองเช็คตรงนี้นะครับ คือปกติเนี่ย default เขาจะเป็น on เนาะ เราก็ต้องมาติ๊กดูนะครับ notification นะครับ ว่าเป็น on ไหมนะครับ แต่ส่วนมากเราเป็น on แหละ เพราะว่าเหมือนเราเปิดมันอยู่แล้วเนาะเขาเปิดมาให้เป็น default อยู่แล้วนะครับ ปัดขวามา
Notify mode, only sound,
โอเค ตรงเนี้ยครับ
button.
ของทุกคนจะเป็น
Notification, only, notification text plus sound.
default นะครับ มันจะเป็น notification text plus sound นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น only sound เนาะ
No, notification, only notification, selected, only sound.
อ่า โอเคนะครับ ก็ให้เป็น only sound นะครับ
System, system configuration, select, only, no, no, con, config, back, config.
เดี๋ยวออกมาเนาะ
Notify mode, only sound, button.
นี่นะครับ ก็คือ notify mode เนาะ ตอนแรกจะเป็น notification and sound นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็น only sound ครับ โอเค ปัดขวามาครับ
System setting, button.
ตรงนี้ไม่เป็นไรเนาะ มันจะพาเราไปที่ setting ของ iPhone นะครับ
Default sound, heading.
โอเค ตรงนี้จะเป็นส่วนของ default sound ครับ
Digital watch, button.
ตรงนี้นะครับออยากให้ทุกคนตั้งเป็นเสียงที่ทุกคนใช้นะครับ ก็คือมันจะมีอย่างนี้ครับ แอปนี้สามารถเราสามารถ config เสียงได้ทุกๆชั่วโมง ทุกๆ ครึ่งชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าในแต่ละชั่วโมงนะครับ หรือแต่ช่วงเวลาเนี่ย เราสามารถใช้เสียงที่ต่างกันได้นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยจริง ๆ เสียงที่เขาให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าอยากได้เสียงเพิ่มนะครับ อาจจะต้องซื้อนะครับ ก็เขามีตัว Pro ด้วยเนาะ Get Pro ก็ประมาณร้อยกว่าบาท จำไม่ได้ว่าร้อยสี่สิบกว่าบาทหรือว่าร้อยหกสิบกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็ลองดูเนาะ โอเคครับ
Defaults, digital watch,
ก็ให้ทุกคนมาเลือก
button.
default sound ก่อนเนาะ ก็คือผมอยากจะบอกว่าถ้า default sound อะต่อจากนี้ไปถ้าเราตั้งชั่วโมงนะครับ สมมติเราเราตั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะ เราตั้งตั้งแต่ตีหนึ่งถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเอ่อจะใช้เสียงนี้เป็นเสียงหลักนะครับ ของผมเป็น Digital Watch นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ฟังคร่าวๆแล้ว
Digital watch.
กัน
Select default sound, heading. Tibetan bowl, wall clock.
จะมี
Selected, wall clock, Tibet, big bell.
อ่า
Service bell. Selected. Small bell, D, whistle, water pouring, whistle, selected, water pouring.
จริงมีเยอะครับ อ่าฮะ
Dig, vibrate, digital watch.
ผมเอาเป็น Digital Watch แล้วกันครับ
Selected. Did
โอเคครับ
whistle. Config. Config. Back button.
แบ็กออกมา ทีนี้
Digital watch.
เอ่อ
Time and language. Heading.
โอเค เราหน้านี้เราดูแค่นี้พอนะครับ ก็คือจริงๆมีส่วนอื่นด้วยเนาะ ลองเล่นกันได้นะครับ แต่ว่าที่จะมาแนะนำในคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
Def system setting.
ทีนี้ย้อนออกไปนะครับ
Close.
กด close ออกไปครับ
Button. Config.
ของทุกคนมันจะม
Button. Ch edit default add time report forty-eight.
ี ของทุกคน time report ตอนนี้ถ้า default ตอนโหลดมาที่แรกมันจะเป็น สิบสี่ นะครับ เอ่อ ให้เราไปกดตรงคำว่า
Add reminder.
add reminder นะครับ
Button.
add reminder ปุ๊บ
Close. Choose. Save. But empty list.
อ่ะฮะ
Empty li- save. Empty list.
ทีนี้ของผมมัน
Save. Choose. Close.
มีอยู่แล้วนะ
Button.
เดี๋ยวนะนะครับ ผมดูให้
Vertical list view twenty. Display mode. Page, page three of five. eight. Upgrade. Verticals. twenty. Ed, seven, seven, six. Page, page one of five.
ถ้าใครที่ซื้อ ใครที่โหลดมานะครับ ถ้ารู้สึกว่าของเขามันดีนะครับ อยาก
Vertical scroll bar, nineteen, upgrade to pro, vertical, upgrade to pro version,
เนี่ยอยากอัปเกรด เป็น Pro version นะครับ
button.
ก็สามารถอัปเกรดได้เนาะแบบอุดหนุนนักพัฒนานะครับ
Verticals, list, config, chime, edit group, eighteen, seven,
เดี๋ยวนะ ผมหาก่อนนะครับ ความยากของแอปนี้ก็คือ
eight,
ไม่ใช่ความยากครับ มันคือความจุกจิก
five, five, three,
ที่ต้องนั่ง ทำทุกอันนะครับ
two, one, add re, time, re, add reminder, button.
เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะว่ามัน
Add reminder. Close, new, save, Big Ben, done, zero nine o'clock,
ผมขี้เกียจ
fifty-seven, selected, selected,
เอ่อ
mon, button, so, z, d, Big Ben, save, new, close,
ผมขี้เกียจมา นั่งลบของตัวเองแล้วทำ ใหม่ <laughs> มันเยอะมากเลยอะ
button.
เดี๋ยวนะ
Time, upgrade to pro, up, upgrade to, ed, add rem, time report, add remind, time report,
โอเค
forty, title, edit, time, time, default, weeks, work, no, notif, select, selected, zero, thirty.
โอเค ผมจะเล่าอย่างนี้ว่า
Actions available.
เมื่อทุกคนกดไปใน reminder add reminder นะครับ ครั้งแรกนะครับ add reminder มันอยู่ทางขวาเนาะ มันจะมี เดี๋ยวนะ
Default group, add, def, add reminder, time report,
มันจะมี
add reminder,
เนี่ยถ้าปัด
default group, add reminder, button.
อันแรกเราไม่เอานะครับ
Time report, forty-eight.
อันนี้ทำ report เนาะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตั้งทีหลังนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
Add reminder,
อ่าตรง
button.
add reminder ตรงอันที่สองนะครับ ต่อจาก time report มาทางขวานะครับ อันเนี้ยคือที่เราจะไปตั้งนะครับ แต่ว่าของผมตั้งไว้แล้วเนาะ มันจะมีเวลาขึ้นมาให้ เพราะฉะนั้นผมจะเข้าตรง time report นะครับ แต่ทุกคนต้องเข้าตรง add reminder ทางขวานะ
Time report,
จะได้ไม่งงนะครับ
title. Time re, diff, week, work every, note, it will not notify, selected, zero.
ทีเนี้ยทุกคนจะต้อง มาติ๊ก เนี่ย จะต้องมาติ๊กตั้งแต่ศูนย์จนถึง
Actions available, selected, zero, thirty.
ถ้าเราจะเอาครึ่งชั่วโมงด้วย
Actions available.
นะครับ เราก็ต้องติ๊ก เอ่อ สี่สิบแปด อันนะครับ ก็คือต้องติ๊กให้หมดจนถึงนู่นแหละครับ ห้าทุ่มครึ่ง
Select, select, row, row, group, rows forty-two, batch, s- select, selected, twenty-three,
อ่า นะครับให้ทุกครึ่งติ๊กให้หมดนะครับ
thirty. Actions of bat, alt, alt, bet, delete, vertical, vertical scroll bar, ch, ch, edit, title, t, t, ch, chimes,
แล้วเราก็ก็กด save เนาะ ค่าของทุกคนจะมีปุ่ม
back button,
save นะครับ
chimes,
โอเค
config,
เอ่อทีนี้นะครับ
button.
เมื่อเราติ๊กเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือแอปเนี้ยมันจะดังทุกๆเอ่อที่เราติ๊กแล้ว อย่างเช่นเมื่อกี้ผมติ๊กเป็นสี่สิบติ๊กสี่สิบแปดครั้งเนาะก็คือเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ
ten A M.
อ๋อโอเค อันนี้มีทั้งหลายแอปมากเลยเนาะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราติ๊กนะครับ ตอนนี้มันจะดังหมดแล้ว ดังทุกทุกอันเลยเนาะ สมมติถ้าคุณติ๊กตั้งแต่เที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งตีหนึ่งหนึ่งครึ่งไปเรื่อยจนถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นเสียงเสียงเดียวกันหมด คือเสียง default sound ที่เราตั้งกันเมื่อกี้เมื่อช่วงแรกเนาะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะให้เสียงครึ่งชั่วโมง มีความแตกต่างกับเสียงตอนหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วต้องมาตรงนี้ครับ มาข้างหน้าเนาะ ไม่ต้องเข้าอะไรเลยนะครับ อยู่ข้างหน้า
Time, add remind, time report,
เนี่ยตรงเนี้ย
add reminder, zero.
มันจะเด้งมาตรงหน้าที่เป็น time report add reminder ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนตั้งเป็นเอ่อทุกๆครึ่งชั่วโมงเนาะ มันจะต้องเป็น time report สี่สิบแปด นะครับ
Time report, forty-eight.
โอเคครับ เป็น สี่สิบแปด เนาะ ทีนี้ให้มาทางขวาครับ
Add zero.
ทีนี้เนี่ยเอ่ออย่างที่ผมบอกว่าทุกๆต้นชั่วโมง หรือทุกเสียงตอนนี้มันเป็นเสียง default sound ที่เราตั้งไว้เนาะ นี่นี่เป็นสาเหตุที่ผมให้ให้ทุกคนไปตั้ง default sound ไว้แต่แรกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราต้องมาตั้งตรงเนี้ย
Config, button.
สี่สิบแปด อันนะครับ ซึ่งเยอะมากนะครับ
Default group, add,
โอเค
add, zero.
ทีเนี้ย เราได้ default sound เป็นทุกต้นชั่วโมงแล้ว เราจะต้องมาตั้งเสียงที่สองก็คือเสียงตอนครึ่งชั่วโมง
Zero, thirty.
กดเข้าไปครับ
Zero. Close, edit, save,
ปัดขวามาเรื่อยๆครับ
button.
จะมีคำว่า
Day, one thousand, save, day.
เนี่ยครับ ข้างๆปุ่ม save มันจะมีปุ่มที่เป็น default sound แต่แรกเนาะ ถ้าทุกคนตั้ง default sound เป็น digital watch นะครับ ตรงทางขวาของ save เนี่ยจะเป็นคำว่า
Day.
digital watch นะครับ ให้ทุกคน double tap เข้ามาครับ มันจะเป็นเสียงครับ
Clocks, heading, wall clock, play, bell tower,
อ่า
universal.
ทีนี้มันจะเป็นลักษณะหน้าตามันจะคล้ายไม่ไม่เหมือนเดิม แต่จะคล้ายๆเดิมตรงที่ตรง default sound ตรงในหน้า config อะครับ มันจะไม่ให้ปุ่ม play ใช่ไหมครับ แต่เนี้ยจะมีปุ่ม play แต่ละเสียงเนาะ หน้า default sound ตรง config เราจะฟังเสียงไหนแล้วก็ double tap ตรงเสียงนั้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้อง double tap ตรงปุ่ม play ข้างๆเสียงแต่ละเสียงนะครับ
Play, wall clock, play,
สมมติผมจะฟังเสียง
but Tibetan bowl, play, big bell, play,
ฟังเสียง Big Bell นะครับกด
button.
play ข้างๆ Big Bell เนาะข้างขวา
Play.
อ่า
Service bell, un, play,
Service Bell ครับ
button, play.
อ่ะฮะ ของผมมันมี audio ducking อยู่เนาะ มันก็จะ fade fade หน่อยนะครับ โอเค ทุกคนต้องทำอย่างเงี้ย
Edit. Back. Edit.
นะครับ ถ้า
D.
เอ่ออยากให้ทุกเสียงของครึ่งชั่วโมง เป็นเสียงนี้ ทุกคนก็ต้องนั่งทำอย่างนี้ทุกอันทุกครึ่งชั่วโมงเนาะก็ยี่สิบสี่อันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ซีเรียสเนาะใช้เสียง default กับเสียงครึ่งชั่วโมงเป็นเสียงเดียวกันได้เนี่ย ก็ไม่ต้องตั้งนะครับ ก็คือจบแค่นั้นเลย ทุกเสียงจะเป็นเสียง default หมดนะครับ แต่ก็นั่นแหละ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยเนาะ ซึ่งทุกอย่างสามารถตั้งต่างกันได้นะครับ ครึ่งชั่วโมงนี้เป็นเสียงนี้ ครึ่งชั่วโมงนี้เป็นเสียงนี้ได้เลยนะครับ แล้วแต่เราเนาะ เมื่อตั้งเสร็จแล้วทุกอันนะครับ แต่ละอันเนาะต้องกด save ทุกครั้ง
S D. Save.
ก็ save ไปนะครับ
Button. Edit. Cl- close.
ผมไม่ save แล้วกัน ผมไม่ได้ตั้งอะไร
Button.
เนี่ย ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
Config. Button.
จนจนจบเนาะ จนครบเอ่อห้าทุ่มครึ่งนะครับ ก็ตอนต้นชั่วโมงไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะมันจะเป็น default sound อยู่แล้วเนาะ ทีนี้เนี่ยเอ่อการตั้งค่ามันก็มีประมาณนี้แหละครับ แล้วที่เหลือมันก็จะดังเองเนาะ ไม่ต้องตั้งอะไรเลยนะครับ จริง ๆ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่า
Tempo perfect.
<laughs> แต่มันหลายขั้นตอนมากๆนะครับ คร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขออภัยด้วยเนาะ ถ้าแบบมีถูกขลักบ้างนะครับ เพราะว่าผมรีบทำเนาะ ตอนนี้ค่อนข้างวุ่นๆนิดนึงนะครับ งานเยอะมาก โอเคครับ ขอให้มีความสุขนะครับ กับการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ สวัสดีครับ